สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเป็นแท่งที่ 6 นะฮะก็อยู่ที่สักประมาณ 4,000 จุดโดยประมาณนะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อน และเรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ Higher High ผลปรากฏว่าก็ทำ Higher High จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าเขาจะยังคงเป็นเรื่องของ demand effective อยู่นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขากำลังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับกำลังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่แข็งแรงแล้วนะครับ จบรอบการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะแล้วก็เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ลดลงไปบ้างนะครับ ตามกลไกของตลาดที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะที่เป็น pattern นั้นเป็น pattern ที่แข็งแรงแล้วนะครับนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่นะฮะเราวิเคราะห์ไว้แล้วว่าเขาอาจจะขึ้นมาทดสอบนะครับ เส้นแนวจิตวิทยาเดิมหรือเรียกว่าแนว resistance เดิมนั่นเองนะครับผลปรากฏว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาทดสอบแล้วก็มีการพักตัวแล้วนะครับ เมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 7 แท่งนะก็อยู่ที่สักประมาณ 2,000 กว่าจุด เมื่อวานเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึง โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ จะต้องดูว่า action market ที่ขับเคลื่อนนั้นเป็นไปทางไหนนะผลปรากฏว่าก็ ขึ้นเซ็ตยาวเลยนะครับทำให้นะฮะ week นี้ที่เราวิเคราะห์กันมาทั้ง week ว่าบริเวณนี้นะครับเป็น demand zone นะครับผลปรากฏว่าก็เคลียร์เรียบร้อยแต่ณปัจจุบันนะครับเขาอยู่ในโซนของเรียกการว่าการพักตัวนะครับหลุด demand zone ขึ้นไปแล้วเป็นโซน TP ไปแล้วนะครับอย่าพึ่งนะฮะอันนี้ก็ทำให้นะฮะนักลงทุนปิด TP กันก่อนนะครับยังไม่ใช่จุดที่จะเข้าซื้อนะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับตรงนี้เป็นจุด TP รอให้เขาพักตัวให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็สร้าง demand zone ชุดใหม่ก่อนแล้วถึงจะเดินทางต่อนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะก็คือการพักตัวนั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอีกแล้วจากที่เกิดการพักตัวตั้งแต่ปลาย week ที่แล้วนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะฮะแล้วก็ลดน้อยลงมานิดนึงก็คือเรื่องของ demand effective อันนี้จะชัดเจนมากนะครับว่านะตอนนี้แรงซื้อลดลงแล้วนะครับนะแท่งแดงๆที่เกิดนะครับไม่ได้เกิดจากแรงขายที่แท้จริงใครเรียนไปแล้วนะครับอันนี้เกิดจากการลดลงของแรงซื้อนะครับอย่าพึ่งนะอาจจะมีออเดอร์สั้นๆอาจเป็นการออเดอร์สวนนะครับก็เรียกว่าออเดอร์สวนนะครับตรงนี้นะฮะถามว่านะฮะเทรดได้ไหมเทรดได้นะครับแต่ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับจะต้องว่าณราคาปัจจุบันกราฟกำลังทำอะไรอยู่กราฟกำลังเคลื่อนที่แบบไหนเดินทางหรือว่าเบรกหรือว่าพักตัวนะครับเรียนกันไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับหรือว่ากลไกเบื้องต้นของตลาดนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะพักตัวยาวเลยทีเดียวเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมนะครับเขาเป็น pattern ปลายเทรนแล้วนะครับเดินทางมาแล้ว 8,000 9,000 จุดนะครับจะต้องมีการ effective นะฮะก็เรียก demand effective expansion นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้นะฮะเดินทางมาแล้วนะครับ26 แท่งนะฮะก็อยู่ที่สักประมาณ 2,000 จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยมีนะฮะ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้เรายังสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะฮะมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะฮะจะต้องค่อยๆไหลไปเป็นไปตาม action มากกว่านะครับผลปรากฏว่าก็เป็นไปตาม action ที่เราคาดการไว้ว่าค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะทรงตัวเล็กๆเท่านั้นนะครับก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นกระเตื้องขึ้นมาได้อีกชุดหนึ่งนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเปอร์เซ็นต์การเดินทางนะฮะจะอยู่ในกรอบออกข้างซะมากกว่าเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยเขากำลังเคลื่อนที่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะที่เป็น action market เมื่อวานนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังนะฮะ พักตัวนะครับค่อนข้างจะชัดเจนเลยส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงซื้อนั้นเป็น demand effective แน่นอนนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะจบรอบหรือว่าหากมีการพักตัวแรงก็มีโอกาสที่จะย่อตัวเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับยังคงส่งเสริมนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคงทรงตัวอยู่นะครับถามว่ายังคงทรงตัวอยู่นะครับดังนั้นราคาทองคำแบบนี้นะครับยังมีโอกาสที่จะเดินทางในกรอบกว้างนะครับใครเทรดใน time frame นี้ก็ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ